เรียนต่อต่างประเทศคุยกับใครดี เรียนอาชีวะไปเรียนต่อต่างประเทศได้จริงไหม เรียนภาษาอังกฤษไม่เก่งแต่อยากไปต่างประเทศ จะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษได้อย่างไร เรื่องนี้ BPIP ครบจบที่เดียว The best one-stop shop education solution provider in East Region BPIP Bilingual Program International Pathway โปรแกรมการเรียนอาชีวศึกษาในระดับ ปวช และ ปวส สู่เส้นทางการเรียนต่อในต่างประเทศแบบอัตโนมัติ ที่ผู้เรียนสามารถเลือกเส้นทางของตนเองได้ ตามหลักสูตรที่ BPIP ได้เชื่อมโยงไว้ทั่วโลก อาทิเช่น ประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อังกฤษ อินเดีย มาเลเซีย ญี่ปุ่น เกาหลี และจีน หัวใจการศึกษาต่อต่างประเทศนั้นคือภาษา BPIP ซึ่งมีหน้าที่พัฒนาผู้เรียนให้ไปถึงเป้าหมายระดับภาษามาตรฐานสากล รวมถึงการส่งเสริมการเรียนทักษะสายอาชีพที่เน้นการปฏิบัติมากกว่าเรียนทฤษฎี จากประสบการณ์ความเป็นผู้นำในการทำหลักสูตรอาชีวะ 2 ภาษาแห่งแรกในประเทศไทยกว่า 10 ปี จนเป็นที่ยอมรับทั้งหน่วยงานรัฐบาล สถานศึกษาในประเทศไทย หรือองค์กรต่างประเทศ BPIP เปิดให้บริการการเรียนรูปแบบ Hybrid Country ทั้งหลักสูตรระยะสั้นเริ่มตั้งแต่ 1 เดือนถึง 1 ปี การเรียน 2 years to dual degree เรียนปวส ที่ได้ 2 วุฒิ 2 ประเทศ การศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีแบบ Work Based Learning และบริการให้คำปรึกษาเต็มรูปแบบสำหรับนักเรียนนักศึกษาสถาบันอื่น ๆ BPIP Bilingual Program International Pathway The best one-stop shop education solution provider in East Region.